สวัสดีครับผมก็อยู่กับรายการ Gtoysreview Intro มา สวัสดีครับผมก็อยู่กับรายการเล่นก่อนส่งกันอีกแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็เจอกับเจ้าตัวนี้เลยนะครับผม Glaive Rouzer นะครับผมเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยนะครับ ก็เป็นมือหนึ่งนะฮะได้เป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับผมนี่ด้านหน้าจะเป็นหน้า Glaive นะครับถือดาบนะครับ แล้วก็มีการ์ดให้ สิบสอง ใบเห็นไหม นี่มีการ์ดให้ สิบสอง ใบนะครับ ตามที่เขาเขียนไว้เลยนะครับผมลูกเล่นตัวนี้จะเหมือน Blade เหมือน Blade Rouzer เลยนะครับนี่จะเป็นตัวนี้ดาบของมัน นะครับผมนี่ กล่องข้างๆนะครับจะเขียนแบบนี้ ด้านหลัง ส่วนด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะครับนี่ ประมาณนี้เลยนะครับ อ่าด้านข้างอีกด้านหนึ่งเหมือนกันนะครับเหมือนกัน โอเคส่วนด้านบนด้านบนจะเป็นแบบนี้ นี่ Glaive Rouzer นะครับด้านล่างล่ะด้านล่าง ด้านล่างกับด้านบนนี่คือเหมือนกันนะครับผมโอเคต่อไปเราจะไปแกะเจ้าตัวนี้กันนะครับไป มาดูในส่วนของคู่มือก่อนนะครับนี่คู่มือ นี่ครับนี่ก็จะมีสองส่วนสามส่วนนะครับ จะมีตัวดาบนะครับปลายดาบแล้วก็การ์ดนะครับผมแต่เราจะไม่แกะนะครับเราเก็บไว้ นี่มาดูตัวนี้ข้างในนะครับของใหม่แน่นอนนะครับผมเทปคือยังไม่ได้แกะเลยนะฮะ คือเทปยังไม่ได้แกะอะไรเลยของใหม่ ซึ่งตอนนี้ก็ตัวนี้ก็เป็นตัวแรกตัวหนึ่งนะฮะที่ หายากเช่นเดียวกันราคาตอนนี้ก็สูงเหมือนกันนะครับผมได้ตัวนี้มา ก็ประมาณ สี่พัน นิดๆนะครับอ่าคือเทปยังไม่ได้แกะเลย คืองานดีจัดๆวางไว้ก่อน โอเคครับผมข้างในจะเป็นแบบนี้อันนี้จะมีถุงหุ้มพลาสติกตรงนี้ไว้นะครับ เรามาดูตัวการ์ดกันก่อนนะครับผม ดูตัวการ์ดนะฮะ นะครับนี่ให้เห็น การ์ดยังไม่ได้แกะนะครับไม่มีรอยแกะนะครับ คือฟินมากอะแกะมือหนึ่ง คือฟินจริงๆเลย <laughs> ปกติเล่นแต่มือสองไงนะครับการ์ดก็จะมีอ่า เนี่ยครับนี่หนึ่งใบ แล้วก็ใบนี้ แล้วก็ใบนี้ อ่า มีทั้งหมดกี่ใบเดี๋ยวลองนับดูหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองใบนะครับผม สิบสองใบนะครับอ่าคือการสภาพดีเลยนะครับผมต่อไปจะไปดูเจ้าตัว อ่า Glaive Rouzer ตัวนี้กันนะครับเอาการ์ดหลบก่อน โอ้ อ่า นี่ครับ นี่ เป็นแบบนี้เลยนะครับ โอ้โห แล้วมีตัวนี้ปิดไว้ด้วยอ่ะ <laughs> ไม่กล้าแกะ โอ้ว่าสวยสวยงามจริงฮะ คือแบบฟินเลยอ่ะ จะแกะแล้วนะครับ จะแกะแล้วนะครับ คือคนที่ได้ไปนี่คือฟินนะครับ เอ้ย อ่า อันนี้เราก็ต้องเก็บไว้นะครับ โอเค ตัวนี้ ไม่มีฐานนะฮะตัวนี้ อ่า ฐานใส่ตรงนี้นะครับ เหมือนดาบเบลดเลยนะครับ เหมือนเบลดเลเซอร์ นะครับ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ นี่ เปิดได้นะครับ อ่า แล้วก็จะมีตัวปลายดาบ ปลายดาบตัวนี้ นี่คือปลายดาบ นี่นะครับ เอาไว้ใส่ เดี๋ยวเราลองมาใส่กัน เดี๋ยวผมขอใส่ฐานก่อน แป๊บหนึ่ง โอเคครับ หลังจากที่ใส่ฐานเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็นไขควงนะครับ ขันนะครับ จะมีใส่ สาม เอ สองก้อนนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นฝาฐานนะครับ นี่ผมก็ลองใส่ปลายดาบให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูเขาเรียกว่าภาพโดยรวมนะครับ ก็ สวยนะ ด้านหน้านี้จะเป็นตัว A นะครับ นี่ ตัว A นะครับผม เป็นสีเหลือง เหลืองดำนะครับ เหลืองดำ คือเท่เลยนะครับ นี่ให้ดูใกล้ๆ คือสวยจริงๆนะฮะ โอเค ต่อไปเปิดสวิตช์ มีโหมด A โหมด B เหมือนกันนะครับผม อ่า เดี๋ยวเปิดใหม่ เดี๋ยวเปิดใหม่ อ่า ลองรูด ลองรูดดูนะครับ นะใบแรก นี่ครับ อ่านะครับลูกเล่นก็จะประมาณนี้นะครับผมอยากฟังเสียงแล้วคือดาบมันเบลดมากๆจนทางบันไดเขาเอา รูปเบลดมาใส่ ผมเพิ่งสังเกตเห็นนั้นนะ <laughs> เป็นรูปเบลดนะครับเป็นสัญลักษณ์ของโพโพดำ นะครับ แต่อันนี้คือเปลี่ยนเปลี่ยนใหม่หมด นะครับผมผมไม่แน่ใจว่าเขาลืมเปลี่ยนหรือว่าเขาจงใจเป็นอย่างนี้แล้วนะผมไม่รู้มันในซีรีส์เป็นอย่างนี้หรือเปล่านะครับ ก็ นะครับ นะครับโอ้โหถือว่าฟินฟินเลย นะครับ อ่านะครับนี่คือการ์ดจากชุดอ่าไอ้เจ้าเครื่องเกมนะครับที่เคยรีวิวไปนะฮะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับนี่ เดี๋ยวเราจะมาลองอ่าเจ้า combo หลักของอ่า เบลดก่อนแล้วกันนะครับนี่สามใบนี้ นี่ครับผมมีการ์ดน้อยเลย <laughs> อ่าเดี๋ยวลองสามใบนี้นะครับเรามารูดกันนะฮะ อ่ะ เอาละครับผมก็มาถึงช่วงท้ายรายการนะครับผมสำหรับเจ้าตัว Glaive Rouzer นะครับสำหรับผมนี่คือดีดีมากๆเลยนะครับแต่แต่ body ไอ้ที่ตำหนินิดนึงนะครับชื่อว่ามันเป็นรูปเบลด <laughs> มันมันน่าจะเป็นแบบอื่นมากกว่านะผมว่าสำหรับผมมันน่าจะ น่าจะทำได้ดีกว่านี้นะแต่ว่ามันไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าสวยแล้วนะครับถือว่างานโอเคเลย นะฮะสำหรับตัวนี้นะครับการ์ดก็ให้มาสิบสองใบนะครับผมไม่รู้ว่าเจ้าเบลด การ์ดชุดอื่นนี่ให้มาเท่ากันหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าผมก็ยังไม่ได้หามาเก็บ <laughs> นะครับก็ทยอยเก็บเบลดนะฮะตอนนี้ก็ นะครับก็เป็น Glaive Rouzer ที่ว่าได้มาเป็นชิ้นแรกที่ผมได้เก็บนะครับผม นะครับผมสำหรับลูกเล่นนะฮะลูกเล่นก็จะมีสองโหมดใช่ไหมโหมด A กับโหมด B ผมก็บอกไม่ได้เหมือนกันว่ามันต่างกันยังไงนะครับแต่แต่รู้แค่ว่าโหมดโหมด A มันจะรับมันจะนับศูนย์ ศูนย์ไปเรื่อยๆใช่ไหมแต่ว่าถ้าโหมด B จะมันจะมีค่าพลังมาให้แล้วเราก็รูดรูดรูดจนค่าพลังนั้นหมดแล้วเราไม่สามารถรูดการ์ดได้นะครับอะไรประมาณนี้ นะครับที่ผมรู้นะประมาณนั้น นะครับก็เจ้า Glaive Rouzer ตัวนี้ถือว่าดีงานดีมากๆขอบคุณด้วยนะครับที่ <laughs> ขายผม <laughs> หาอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ อ๋อ อันนี้ผมมีอีกตัวหนึ่งนะฮะแต่ว่าผมเคยรีวิวไปแล้วแหละเจ้าตัวเนี้ยอ่านี่เจ้าตัวเนี้ยนะผมได้มาใหม่เป็นงานกล่องนะครับผม อ่า Rouse Absorber L Rouse Absorber นะครับก็ถ้าใครอยากจะดูรีวิวเจ้าตัวนี้ก็คอมเมนต์มาบอกไว้ได้นะครับก็จะ อาจจะทำคลิปให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับเป็นงานกล่องนะครับผมก็ ก็ตามนะ <laughs> นะครับผมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆให้ผมด้วยนะครับแล้วคลิปหน้าจะเป็นอะไร ไว้ติดตามนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย